คือตอนนี้ โชคชะตาของ ดี ซี กับพี่กี้ของนิกมาไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยครับ อยู่กับสายบนกับสายล่างผมไม่ได้เกี่ยวกัน ยกเว้นว่า ที เอ็น ซี ผ่านไปลึกแล้วไปเจอนิกมาอีกทีหนึ่งหรือนิกมาตกรอบก่อน นั่นแหละนะครับ สกีเวอร์กระชากเข้าไปครับ บัฟโลไปแล้วถอย และทาร์เดนฟลายเรียบร้อยฮะไม่รอด
First blood, and so much more shall soon be
First Blood มาครับ บอกจัดการนั่นฟลาย เชนครับผมลงต่อ ฝั่งทางด้านนี้สปินเนอร์บลัสเปิดผ่านไปฮะ แกบบีว่าไงครับ เวอร์ลิงเดชเฉือนมาต่อฮะไอไอจัดการแกบบีไปแล้ว แล้วตอนนี้คลินว่าไงก็ถอยสปินเนอร์บลัสแปะมาใส่คลินคลินเรียบร้อยฮะ ด้านบนนี้ครับผม สับย้ำไปใส่ด้านสกีเวอร์กระชากผ่านไปครับบอง ปีบลงรัวฮะ
The
สปินเนอร์บลัสเปิดไปใส่คลินครับผมและนี่สามไอ ไล่คอบูมี่ บูมี่จะระบาดเออร์สไปเปิดมาแล้วยับอีกละรอบอาร์ติซี่จากการเล่นแกปปี้ฮะ ฝั่งนี้ควีกใส่แล้วสามไอสามไอทิมเชนพุ่งออกไปฮะเฮกเปิดมาครับเคลส อีปิตันควีกใส่อาร์ติสีครับแล้วก็ถอยมาเออร์สไปมาแล้วก็สปินเนอร์บลัสสวนใส่เคลสแต่เคลสกัดฟันยิงยิงอีกสองเม็ด อีกเม็ดหนึ่ง ไม่ได้ผมนะอีกสองเม็ดแล้วเลือดรีเจนมาครับบูมี่รอดไปได้ครับ มีบูทออฟสปีดฮะแล้วก็โคเอมเบรช ยังไงเคาะย้ำต่อรานเดเจอร์ปาดผ่านไปครับอาริซี่จากการนั้นอาเบลครับและทีมจะรอดเปล่าไม่รอดผม double kill ของนั้นอาริซี่ครับ เปิดมาอีกคลิปจังหวะนี้ไล่กวาดใส่อาริซี่ตายไปครับผมไล่ต่อที่ฟลายฟลายจะรอดหรือเปล่าฟลายไม่รอดครับ double kill ครับผม แรมแนนเปิดเข้ามาจังหวะนี้ครับทางด้านโอของฝั่ง อาเป็ดว่าไงครับเบียดเข้าไปสเปราดึงจับล็อกไว้เออสไปร์เปิดมาเคลครับแล้วก็เคลือบว่าฮะโคเอเบรสโดนเฮกต่ออีกแล้วรอดก็ไม่รอดฮะ
Tower is under attack. You think Dire's fortification will work, Jix? Dire's top tower is under attack.
เอ็มพาวเวอร์ครับลูน่า มีบัตรลงย้ำต่อลูน่าแซมไปหนึ่งทีครับอาเบดโอ้โหจัดการทีมฮะ เฟมิงลาโซ่และอีเคยเปิดมาย้ำต่อใส่เตะบอลอาเบดเรียบร้อยฮะ กระชากอีกทีครับผม อาร์ พี ได้ครับ พอแบบคุ้มๆหรือเปล่ายังไม่มีอะไรคุ้ม ช้อปปิ้งสามไอมาครับสามไอหายไวโดนปั๊มโล่ช่วยนั่นเองแล้วปาดไปที่ทีมทีมตายครับช็อคเวฟดึงย้ำต่อลูน่าครับฟาวสามเหลี่ยมรัวๆครับ ถ้าดึงยื้อไว้เรื่อยๆครับ ที เอ็น ซี ดึงไว้เรื่อยๆดึงไว้ไม่ให้ไปไหน
Thinks Radiant's
จอทาวเวอร์ด้านล่างต่อครับไลออนตีเบาเหลือเกิน นะ อาร์ ดี ซี ต้องมาช่วยครับตอนนี้ สกีเวอร์กระชากไปครับเควียงย้ำมาต่อสามไอที่เกือบตายครับทิมเชนออกไปได้ครับ เควียงตามครับผมแต่มีปั๊บโล่แล้วฮิวช่วยเรื่อยๆฮะ เฟรมเบรกก็ไปก่อนวินเตอร์เคิร์ดดึงจับล็อกไว้ครับผมไซเดอร์ของเอมเบอร์ฮะเอมเบอร์แรปนั้นไปอีกทีซิลิเชนจับล็อกสองแล้วก็ชครามแล้วเลื่อยปาดสองฟิงเกอร์เดนเข้าที่ลูน่าเปิดอีคลิปมาจากนี้ใครจะอยู่ใครจะไปแล้ว ตะวันดับจันทราดับไปก่อนนะฮะ อาเมลก็ไฟไฟถอยไปเลยฮะ แปดต่อสิบก็ตอนนี้ อ้อมแล้วครับอาเมลแล้วเข้าตีด้วยโรชาต่อครับฟลาย เอาละ จะเป็นคายาแอนแซงฮะ ทางด้านเอมเบอร์ฮะ ยืนไว้ผมเฟรมเบรกน็อกต่อ ดี เค บี เปิดให้จับแต่ลูน่าเควียงยับยับ เควียงยับยับเอจีสครับอาร์ดีซี่ฮะ
Bring right back.
โอ้โอมล้อมามาราเดอร์เจอกว่าจ่ายไปแล้วผมเอาซัมมอนมาแท็กแต่ไม่มีคนมาช่วยอาร์ดีซี่ได้เร็วทันทีทันใดผมปั๊บโล่มาไม่ทันครับฟลายระยะมันใกล้เกินอาร์พีจับรวบตึงมาที่สามไอแล้วบีบอัดลงยับต่ออีกครั้งอาเบกเข้าไปคลายใส่ด้วยลูน่าลูน่าเคลียร์กับคืนไปแรงจะจัดวินเทอร์เคิร์จับล็อกต่อที่อาบาดอนอาบาดอนครับถอยได้หรือเปล่าแล้วตัวนี้ครับแรปนั้นเข้ามาต่อครับอาเบกไล่จี้รัวๆผมบีบอัดลงไปแล้วก็ถอยกับแกปปี้ดิมเชนยับต่ออีกทีเช็คคราบไปแล้วไม่กระโดดรีเช็คผ่านกันไปด้านหลังนี่ฟิงเกอร์เรชีปิดหน้าตัวของเอเชนเดไปแล้วแล้วตอนนี้ก็แรมนั้นแรมนั้นไล่ไปก่อนแกปปี้ถอยไปด้วยผมส่วนฝั่งนี้เฮกเปิดมาแล้วก็ยิงเจอกันไปใส่ด้วยอาเบลฝั่งนี้ว่าไงเตยก็จับล็อกครับผมด้วยตัวของบาซิลิเชนมีชครามดึงไว้ปูมี่ตายผมโคเอเบรสช่วยไม่ได้ฮะ เฟมิงลาโซ่เปิดมาซิลิเชนจับล็อกต่อบีมาลงไปใส่เต็มที่คลิกขึ้นตายฮะ เอาแล้วครับผมหลวงไปหนึ่งเฟรมเบรกน็อกกันมาต่อที่ปลายบับโลไปแล้วถอยครับ เอาหน้าติดกันนิดหนึ่งจิมเชนปาดไปย้ำต่อชคราปาดลงไว้ครับเล่นบอกครับสกีเวอร์กระชากออกไปก่อนครับกดแหวนเขียวเพื่อเซฟตัวเองแล้วบินต้องเคยไปจับล็อกที่นั่นอาร์ดีซีอาร์ดีซีเจอคอมโบครับล็อกหรือเปล่าเอ่ยทางด้านอาเบสก็สับทางด้านบอกตายไปแล้วครับไม่มีบายแบ็กมีที่ซามครับผมที่มาส่งครับเป็นทางด้านตัวของฝั่งไออาร์ครับไล่จี้ไปที่ลูน่าลูน่าวาร์ปหนีกลับไปได้ครับผมแกปปีก็ต้องยอมเสียบีเคบีที่ไม่เชนไปต่อที่ด้านของทีมทีมครับผมยังไงแล้วโดนชคราไปกดฮิวก็แล้วแล้วก็โดนเฉือนไปอาร์ดีซีวาร์ปลงมายิงครับหนึ่งทีเรียบร้อยปิดไปได้ วีมันลงย้ำต่อช็อคเวฟดึงมาครับ กระชากลากไส้มาย้ำอีกทีครับเปิดมาครับ โบโรไทม์ บีมันลงไปแล้วเฟรมเบรกน็อกมาต่อเควียงมาย้ำอีกทีครับผมปลายตายครับทิปเชนปาดสองมาอีกรอบแกปปีเขาเควียงย้ำต่อเซนเตอร์สาไปเฟมิงและโซ่มาแล้วอีกคลิปครับเต็มข้อสามไปตอนแรกไม่เจ็บตอนนี้ไปอีกแล้ว สเปราไปแล้วก็โดนครับ บี เค บี อาร์ พี ยับต่ออะไรออนสตันสองมาอีกทีอาร์ดีซี่กันตอนยืนหยัดสู้ได้ผม บี เค บี รอบนี้เห็นผลครับผมแล้วก็ เอส คิว แลส เข้ามาผมยิงอัดที่นั่นบอกครับสกีเวอร์ออกไปแล้วก็เรมนั้นไล่ตามก็อาร์เบจี้ไปที่ลูน่า เอาละครับโรชานจะเป็นของหน้าทีม อี จี หรือเปล่าครับเพราะว่าจ่ายวินเตอร์เคิร์ดไปแล้วฮะ เรียบร้อยสิครับ อิ่มอร่อยไปกับสายลม และแสงแดด แสบไปแล้วก็เรมนั้นย้ำต่อฟาดลงที่นั่นทีมครับ ทีมจะรอดหรือเปล่า กดโกสเตอร์โดนนี่ครับโกสเตอร์โดนแซฟหนึ่งทีครับอีคลิปเปิดมารับอีคลิปกันเต็มอัลบอนดอนครับเปิดอันเตะช่วยค้ำยันหรือเปล่าอาริซี่ครับยืนหยัดสู้อาริซี่กดดูเลือดใหญ่ไหมดูเลือดใหญ่ไปแล้วปั๊มชีต ไม่ทันนะผมอาริซี่ครับเรียบร้อยไปแล้วส่วนนั่นคือนะผมโดนเคลี้ยงเคลี้ยงย้ำต่อแล้วก็ตายไปซื้อเกิดครับทางด้านโดของฝั่งแม็กนาร์ครับผม damage แบบแน่นๆครับลูน่าครับแปดพันสามครับในไฟเมื่อสักครู่นี้เงินของลูน่ากลับมาเท่ากับเซนเนเจอร์โพเพชรแล้ว และนี่ชีวการเปิดมาเอาลูน่ารีบหรือเปล่าเขาเนี่ย พี่รีบเหรอยังไงต่อดึงคือกันไวเฮกเปิดมาลูน่าครับผม มีโคยเบรชอยู่ฮะ ตีตีย้ำต่อสกีเวอร์กระชากผ่านไปแล้วก็ไลออนฟิงเกอร์เดนไปก่อนตายหรือเปล่าไลออนยังถอยออกไปได้ครับโปรยดกโปรยดันมาแล้วนี่อาริซี่ครับผมว้าบินลงหรือไม่ไล่สับย้ำต่อที่แบทไรเดอร์แบทไรเดอร์ครับผมโดนจกไปหนักแล้วเรียบร้อยครับอาร์เมลตายสกีว่ากระชากสองซิติเชนหนึ่งจับเราไว้ที่บล็อกบล็อกได้แบ็คครับและเป็นโรชานอาร์มิงฮะ ปล่อยผ่านไปปล่อยผ่านไปครับผมดูเกมดูเกมสนุกสนานครับ reset reset ทิมเบอร์เชนเปิดมาไลออนดิโอนิดเด้ครับผมและอาร์พีจับร่วมมาก่อนจังหวะนี้ครับใส่เต็มหรือเปล่าไอ้ปองครับเรียบร้อยไปหนึ่งและอีคลิปเปิดมาผมยืนแทงช่วยหา damage กันลูน่าจะเคลี้ยงเคลี้ยงคิติคอลใส่อาร์ดิซี่ดูเลือดใหญ่มาเหมือนกันและวีเตอร์เคิร์ผมจับล็อกไว้ใส่สามไอสามไอผมไม่เข้านี่เอ้าเหมือนปิดปีเตอร์เคิร์แล้วก็สามไอยืนทนได้ครับผมแล้วจังหวะนี้ด้านหลังครับยังไงดีทีมโดนยัดเข้าไปต่อเรียบร้อยผมคิลลิ่งสปีดกันด้วยสามไอครับทางด้านนี้ว่าไงครับลูน่าลูน่าโดนไปดักครับโคเอมเบสไว้ลูน่าหนีไม่พ้นแล้วก็ตายไปครับร้อยวินาทีครับแต่ซื้อเกิดได้ครับลูน่าฮะ ด้านต่อครับอาเบดอาเบดครับผมแซฟไปเรมนั้นครับผมจี้ทางฝั่งแครี่รัวๆครับอาเบด เสียโลชานอย่างเดียวครับ ที เอ็น ซี ผมว่าแพ้เพราะเสียโลชานเนี่ยสามรอบฮะ ซิลิเชนล็อกไว้เริ่มแรมนั้นปะทะย้ำต่ออีกครั้งครับฟิงเกอร์ฉีดเข้าไปบูมี่ตายครับอาเบดยืนทนได้แล้วเจอแฟมิงลาโซ่แต่มีอะไรโอ้ฝั่งทางด้านอาร์มดอนบับโลให้ทันครับแรมแนนมาย้ำต่อสับแซฟมาหนึ่งทีโคเอมเบรสลากไม่ไหวครับผมมอนสเตอร์คิวครับอาเบดครับเก็บเนียนๆใครมาแบบหนักๆทางด้านอาร์ดิซี่โดนจับล็อกไปอาร์ดิซี่ยืนทนได้เพราะเป็นสอง support ตีครับด้านหลังนี่อาเบดใครหนักอาเมลตายครับซื้อเกิดได้ครับทางด้านแบทไรเดอร์กดไลค์ครับผมเอมเบอร์สปีดฮะ double kill กระโดดเช็คต่อไม่โดนครับแกมบีถอยไปแล้ว
Under attack. Radiant's top barracks.
ดึงกระชากมาจากวันนี้ บี เค บี เปิดครับอาร์ดีซี่ครับ อีเคเปิดมาก็ไม่สน จับล็อกอาร์ดีซี่มาก็ลุยต่อลากอาร์ดีซี่ครับเชิญไปหน้าบอไม่ชนหน้าบอผลักของอาร์ดีซี่เข้าไปในบอแล้วก็เสียเดนเอจีสไปฮะ ด้านอาร์เบนครับผมใครยับต่อทีเรมนั้นกระแทกเข้าไปที่กราฟปีครับและอาร์ดีซี่เคาะครับคาบอไปเลยครับไม่สนใจแท็กบอลที่สบายเรียบร้อยครับทีมไหว ทีม อี จี ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปส่วน ที เอ ซี ตกรอบครับผม
Radiant's middle tower is under attack. Evil geniuses.
โอ้ my god และแน่นอนเราได้ผู้ท้าชิง
Victory.
ผู้ที่ต้องไปเจอกับทางด้านทีม เอ็ม จี Touch แล้วนะฮะ